สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงโฟโตซินเทซิสของพืช โดยใช้แอปพลิเคชัน Photosynthesis ในหน้า iPad นี้ รวมถึงการใช้ Google Sites Bio by ครูบ้านเข้าช่วยในการเรียนของนักเรียนนะคะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนต่อจากคาบที่แล้วนะคะ ก็คือเราจะมาอธิบายแล้วก็สรุปกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงไปพร้อมกันเนาะ โดยใช้แอปพลิเคชันช่วย มา เปิดเลยดีกว่า โอ้เนาะไม่มีเสียง เอาใหม่ อ่ะ เด็กๆ หน้าจอออกไหมคะ เห็นหรือยัง
เห็นแล้วครับ
โอเค โฟโตซินเทซิส ภาษาไทยเรียกว่าอะไรเอ่ย เร็วตอบหน่อย พิษพิบูล เมธาวี ชนะการ พันธการ เปิดไมค์หน่อยค่ะ ปริญญาวัฒน์ สวรส ณัฐวัฒน์
การสังเคราะห์ด้วยแสง
โอเค ประกอบไปด้วย 2 ขั้นเนาะ 1 ใช้แสง Light Reaction เห็นปะ ดูหน้าจอนะ และ 2 คือ Carbon Dioxide Fixation เนาะ เราจะไปดูในส่วนของ Light Reaction กันนะคะ ชึบ Learn มาดูค่ะ ในหน้าจอมือถือของหนู อุ้ยมันเร็วมากเลยอะรูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย
ไทลาคอยด์เหรอครับ ผิวไทลาคอยด์หรือเปล่า
ไทลาคอยด์ใช่ไหม เยื่อไทลาคอยด์ซึ่งมันมีสีเขียว สีฟ้า สีเหลือง สีฟ้าคืออะไรคะ ไอ้ก้อนสีเหลือง สีฟ้าคืออะไรเอ่ย
Lipid bilayer เหรอ
No มันคือ
โปรตีน
มันคือก้อนโปรตีนที่ในความเป็นจริงอ่ะ
โปรตีน
มันข้างในมันจะต้องมีรงควัตถุ pigment เยอะมากเลยครูถามว่าก้อนโปรตีนที่สามารถดูดความยาวคลื่นแสงที่ 680 นาโนเมตร คือระบบแสง 1 หรือแสง 2 ใครจำได้บ้าง 680 นะ นวพลตะกี้มีเพื่อนตอบมาละ คือแสง 2 แล้วถ้าดูดความยาวคลื่นแสงที่ 700 นาโนเมตรล่ะ สุพนัทบอกว่า1อ่ะถูกต้องครูถามว่ารูตรงกลางชื่ออะไรใครจำได้บ้างรูไทลาคอยด์ชื่อว่าอะไรคะ
ลูเมน
ลูเมนโอเคเป็นที่เก็บอะไรนะ
ครับ ที่เก็บเอนไซม์
เอนไซม์
เอออีกอันนึงอ่ะที่มันได้มาจากน้ำอ่ะเออนี่ไงนะว่าพลบอกว่า H ก็คือโปรตอนใช่ไหมเอาไปดูต่อเนาะ อันนี้รูปอะหยังอ่ะมันต้องการจะสื่ออะไรอ๋อ photosystem อ่ะถูกต้องไอตัวขาวๆเห็นไหมที่มีหัวกลมๆแล้วมีขาสีน้ำเงินสองขาคืออะไรอ๋อใครได้บ้าง มันคือองค์ประกอบของเยื่อไทลาคอยด์นะเนี่ยมันคืออะไรมีใครรู้จักบ้าง
ฟอสโฟลิปิดไบเลเยอร์
เก่งมากค่ะครูไม่เห็นว่าใครตอบเยี่ยมมากฟอสโฟลิปิด bilayer คือไขมัน แต่จุดที่เราสนใจคือไอ้เขียวๆนี้ใช่ไหมระบบแสงหรือก้อนโปรตีนใช่ไหมคะเกิดอะไรขึ้นมาดูค่ะ อันนี้อธิบายหน่อยเร็วไอ้อย่างช่องช่องช่องมาเนี่ยสีส้มๆอ่ะ
พลังงานแสง
แสงเหรอครับ
เออแสงส่องมาแล้วเกิดอะไรขึ้นอีก อธิบายช่วยกันมา ติ๊กตอกติ๊กตอก แสงส่องมาแล้วไงต่อ
พิกเมนต์จับ
เออ pigment ดูดพลังงานแสงใช่ไหม แล้วไงต่อ
แล้วก็
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร มันดูดพลังงานแสงแล้วมันยังไงเนี่ย
อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนเคลื่อน
เออ ถูกต้องมันได้รับพลังงานแสงเยอะมากมันก็เลยทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกไปอยู่ในระดับชั้นพลังงานที่สูงขึ้นจริงไหม ดูนะหนองแน่ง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  ชีบ อ้าวค้างเฉย อ่ะมีใคร สมมุติว่าอิเล็กตรอนหลุดออกไปปุ๊บ คลอโรฟิล A ชนิดพิเศษ ขาดอิเล็กตรอนค่ะอิเล็กตรอนหายไปใครเอาอิเล็กตรอนมาให้คะ ใครเอาอิเล็กตรอนมาให้ คลอโรฟิล A
น้ำครับ
น้ำกระบวนการที่น้ำแตกชื่อว่าอะไรนะ
นิวรีแอคชั่น
หรือ
โฟโต้ไลซิส
โฟโตไลซิสโอเค จากนั้นโปรตอนก็เก็บสะสมไว้ในลูเมนแบบนี้เนาะ ครูว่ามันเจ๊งแล้วมั้งเนี่ย จากนั้นก็มีโปรตีนมารับส่งอิเล็กตรอนต่อไปเรื่อยๆ ปิดดีกว่าไม่เอาละ โอเคค่ะ ต่อไป ค้างเลยไง ต่อไปครูอยากให้เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดตะเกียค่ะ ใน Google Site นะคะ เด็กๆเข้าไปใน LINE แล้วก็เปิด Google Site ค่ะ เพื่อเช็คชื่อนะ ทำแบบฝึกหัดเพื่อเช็คชื่อนะคะ เปิดเข้าไปใน LINE ก่อนเนาะ จากนั้นเปิดลิงก์ Google Site ค่ะ ลิงก์ Google Site เห็นไหม site google.com เนี่ย แล้วก็คลิกเข้าไปนะ คลิกเข้าไปแล้วก็หาเนื้อหาตอนที่3หน่อยเร็วครูว่านรอ เนื้อหาตอนที่3เยี่ยมมาก วรธรรมบอกว่าเข้าได้แล้ว จากนั้นเลื่อนไปค่ะ ด้านล่างสุดนะ ด้านล่างสุด อันนี้คลิปวิดีโอการตรึงคาร์บอน ใครที่เรียนไม่เข้าใจสามารถมาดูคลิปย้อนหลังในนี้ได้นะคะ สิ่งที่ครูอยากให้น้องทำก็คือนี่ ด้านล่าง
สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราเรียนกระบวนการ Light Reaction เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อุ้ย no no no
วันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของกระบวนการคาร์บอนไดออกไซด์
ใส่ชื่อไป
fixation ของพืช C3 C4 CAM กันต่อเลยค่ะ หลังจากที่
แล้วลองทำสิคะ น้องแคปหน้าจอมือถือส่งมาด้วยนะคะ ใส่ชื่อชั้นเลขที่มุมบนขวา แล้วก็ส่งมาทางไลน์ด้วยเนาะ ส่วนครูเข้าไม่ได้นะคะนักเรียน ลองทำดูสิคะ เขาให้น้องปั่นจักรยานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็เอาหัวไปโหม่ง เหมือนเก็บ point เก็บแต้มต่างๆ เอาหัวไปโหม่งกล่องสีเหลืองๆเนี่ย แล้วหลังจากนั้นคำถามก็จะขึ้นมา ถ้าน้องตอบถูกน้องก็จะได้ไปต่อเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ลองเซลฟี่ก็ได้ หรือจะแคปหน้าจอมือถือมาให้ครูก็ได้นะคะ แคปเสร็จปุ๊บ เขียนชื่อชั้นเลขที่มุมบนขวาคล้ายเดิมเลย แล้วส่งเข้ามาในไลน์เนาะ ให้เวลาทำจุดนี้สักประมาณ 3 นาที แล้วเดี๋ยวครูจะขอน้องณัฐวัฒน์ช่วย discuss การบ้านนิดนึงแล้วกันเนาะ เปิดไม่ได้ค่ะคุณครู อ้าวทำไงอ่ะ เดี๋ยวอ้อมใจยังไม่ต้องทำก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูว่าจะหาวิธีส่งลิงก์ให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ครูคะของหนูขึ้นแค่หน้านี้ค่ะ ไหนอ่ะ <laughs> ไหนอ่ะ มันไม่เห็นหน้าจอมือถือ มันเห็นแต่ background อ๋อ ขึ้นว่าเนื้อหาตอนที่3หนูเลื่อนลงไปข้างล่างสุดค่ะ เห็นปะ เลื่อนลงไปข้างล่าง แล้วมันจะมีคำว่าให้เขียนชื่ออะค่ะ nickname อย่างนี้มั้ง หนูก็พิมพ์ชื่อไป เพื่อนๆบางคนก็เปิดไม่ได้ค่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เอาของผมเข้าลิงก์แล้วมันไม่ใช่อีเมล มันเปลี่ยนอีเมลไม่ได้อะ
เปลี่ยนอีเมลไม่ได้เหรอ เออ ไม่เป็นไร
เปลี่ยนแล้วมันจะเข้าไปหน้าอาจารย์
เอาหรอหรอหรอ โอเค งั้นไม่เป็นไร งั้นเราใช้วิธีการเช็คชื่อด้วยการทำแบบทดสอบหลังเรียนไปเลยก็ได้ค่ะ อันนี้ให้คนที่เขาเข้าได้ ก็ลองเข้าไปทำดูเนาะ ให้เวลากับเพื่อนๆที่เข้าไปเล่นได้สักประมาณอีกสัก1 ถึง 2 นาที ไม่เป็นไรครับแชมป์เข้าบ่ได้ครับ <laughs> ไม่เป็นไร รอเพื่อนที่เข้าได้แป๊บหนึ่งเนาะ
แต่ว่ามันบังคับด้วย
เราไปเช็คชื่อเข้าเรียนด้วยการทำแบบทดสอบหลังเรียน 10 ข้ออันเนี้ยเก็บเป็นคะแนนดิบ 10 คะแนนนะ เดี๋ยวถ้าครูส่งลิงก์ไปให้เด็กๆ เด็กๆควรตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะ ณัฐวัฒน์ครูขอคุยด้วยหน่อยสิณัฐวัฒน์ครับ อะอย่างว่านวพล นวพลครูว่านขอคุยด้วยหน่อยสิ
ครับ
มา share screen มานวพลแกไม่ต้องมาหัวเราะเพื่อนเลย
ตอนนี้
เออตอนนี้เลยมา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 เร็วๆนิดนึง1 นาทีไปแล้ว
ถ้าครูเลิกแชร์ก่อน
อ๋อเหรอโอเค งมงมซามซามไปเลยอ่ะ ครูเลิกแชร์แล้วนะ ตอนนี้ใครแชร์อะ นวพลเนาะ
ผมครับ
เออเอาซะจนงงว่าแบบ มันหน้าจอใคร โอเคเอาเลยค่ะ ปรบมือให้เพื่อนค่ะ
พูดอะไรกันครับ
อธิบายเกี่ยวกับ การบ้านเนี่ยค่ะข้อที่หนึ่ง อะไรก็ได้อะเอาเท่าที่ผมได้เลยกระบวนการโฟโตซินเทซิสของบันไม่รู้รอยเกิดยังไงบ้างคร่าวๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ
เออ
โอเค สำหรับโฟโตซินเทซิสนะครับของบานไม่รู้โรยนะครับ บานไม่รู้โรยเป็นพืชในกลุ่มบานเดอร์ชี ที่มีคลอโรพลาสต์นะครับซึ่งจะมีการตรึงคาร์บอน2ครั้งนะครับจะเป็น ซึ่งอยู่ในตระกูลของผักขมจีนนะครับจึงจะเป็นพืช C4 ครับอันนี้ก็จะเป็นรูปของชั้นใบครับ
อืม อืม
ก็กลไกที่1นะครับโฟโตซินเทซิสกลไกที่1จะเป็น light reaction ครับคือพลังงานแสง นะครับจะเดินทางเข้าสู่ใบพืชครับไปหา
อืม
pigment ครับ
อืมเพราะว่า pigment มันดูดพลังงานแสงได้อีเนาะใช่ก่อน
แล้วก็ ครับ
โอเคไปต่อเลย
แล้วก็ พลังงานแสงนะครับจะเดินเข้าสู่ใบพืชที่ pigment นะครับแล้วก็จะอยู่ภายในเยื่อหุ้มไทลาคอยด์นะครับซึ่งต่อไปจะเกิด transfer of energy ภายใน photosystem 2 นะครับคือ อิเล็กตรอนนะครับจะเดินทางเข้าสู่ คลอโรฟิล A นะครับต่อไปจะเกิด Hill reaction นะครับคือเกิดการแตกตัวของน้ำครับก็คือจะได้ผลิตภัณฑ์ก็คือเป็นออกซิเจนเป็นโปรตอนแล้วก็อิเล็กตรอนครับซึ่งออกซิเจนจะถูกปล่อยออกทางสโตมาตาครับหรือว่าปากใบนะครับแล้วก็ โปรตอนนะครับจะถูกปั๊มเข้าสู่ลูเมนครับก็คือช่องว่างภายในไทลาคอยด์ครับซึ่งต่อไปจะถูกสร้าง เป็น ATP ครับโดย กระบวนการเคมีออสโมซิสครับผ่าน ATP synthase ครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายนะครับเป็นอิเล็กตรอนจะเกิด electron transfer ครับเข้าไปสู่กลุ่มโปรตีน หลายๆตัวครับจับอิเล็กตรอนลงไปสู่ photosystem 1ครับซึ่งจะเกิดผลิตภัณฑ์เป็น ADP กับ NADPH ครับซึ่ง ในกระบวนการนี้นะครับจะเกิด NADPH ได้ จะเกิดผลิตภัณฑ์ได้2ตัวครับ คือในส่วนของ non-cyclic กับ cyclic ครับ ซึ่ง cyclic จะเกิด สามารถเพิ่ม ATP ได้โดยจาก NADP ครับ จะมารับไปส่งกลุ่มโปรตีนแล้วก็เกิดเป็น ATP ต่อไปครับ ซึ่งกระบวนการข้างต้นนะครับ เกิดภายในไทลาคอยด์ครับ แล้วก็เป็นของเหลวภายในคลอโรพลาสต์ครับ หรือว่าสโตมาครับ กระบวนการที่2นะครับ carbon reaction นะครับ ซึ่งในอากาศครับ ซึ่งในอากาศนะครับ จะมีคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ซึ่งจะถูกละลายในไซโตพลาซึมครับ แล้วก็แตกตัวเป็น CHCO3 ลบครับ ซึ่งจะรวมกับ PEP ครับ แล้วก็มีตัวเร่งเป็น PEP คาร์บอกซิเลตครับ เป็นตัวเร่ง
อืม
กระบวนการครับ
อืม
จะได้เป็น OAA คือสารอินทรีย์ตัวแรกครับ
อืมสารเสถียรตัวแรกเนาะซึ่งเป็นสาร C อะไรเอ่ย
C3
C4 ครับผม
ครับ แล้วก็มารวมกับ NADPH ครับ จะได้
เออ
ขอโทษครับ
<laughs> อย่างใดก็มีโอเคไป
แล้วก็ส่วนนี้นะครับ ขออนุญาตครับ
อะอย่างวะ <laughs> โอเค
ซึ่งส่วนนี้นะครับ
อ่ะ
จะรวมกับ NADPH ครับ ได้เป็นมาเลตครับ ซึ่งมาเลตจะเดินทางเข้าสู่ bundle sheath ครับ แตกตัวเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ครับ แล้วก็เป็นไพรูเวตครับ แล้วก็ส่วนไพรูเวตนะครับ จะถูกลำเลียงเป็นมีโซฟิลครับ โดยการอาศัย ADP แล้วก็กลับไปเป็น PEP เหมือนเดิมครับ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์อีกตัวนะครับ เป็น คาร์บอนไดออกไซด์ครับ จะรวมกับ RuBP ครับ เป็น
อืมเข้าสู่เคลวินเหมือนเดิมใช่ปะ
EP ครับ เป็นกระบวนการ Calvin Cycle เหมือนเดิมครับ แล้วก็
แล้วสุดท้ายขอโทษค่ะ
เกิดกระบวนการครับ แล้วก็เติม ATP เติม NADPH กลายเป็น 6 PGAL ครับ แล้วก็รออีกหนึ่งรอบจะกลายเป็นครับ จะกลายเป็นน้ำตาลออกมาครับ
โอเคเนาะ เรียบร้อยเนาะ
ครับซึ่ง
อ่ะ
ส่วนนี้นะครับจะเป็นรูปครับ
อืมสวยมาก โอเคเยี่ยมมากค่ะโอเควันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราค่อยนำเสนอในคาบต่อไปอีกเรื่อยๆแล้วกันเนาะขอบคุณนวพลมากๆเลยค่ะเดี๋ยวคาบหน้าเป็นณัฐวัฒน์กับชิดชนกเนาะแต่วันนี้ก่อนที่จะเลิกเดี๋ยวครูว่านจะส่งลิงก์เข้าไปเป็นลิงก์แบบทดสอบหลังเรียนนะคะส่งเข้าไปในไลน์ให้เด็กๆตั้งใจทำให้มากที่สุดเนาะมีแค่10ข้อเอง choice 10ข้อน้องเคยทำมาแล้วนะบอกก่อน choice 10ข้อ10คะแนนดิบเลยนะคะตั้งใจทำ แล้วครูจะปิดการทำข้อสอบสักประมาณเที่ยงคืนวันนี้เนาะ10ข้อพยายามตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะโอเควันนี้เอาแค่นี้ค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวครูค่อยส่งลิงก์ให้ทีเดียวในไลน์เลยแล้วกันเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของแอปพลิเคชัน Biology by ครูว่านนะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถสแกน QR code ที่อยู่มุมบนขวาตรงนี้ เพื่อที่ว่าจะได้ติดตั้งแอปพลิเคชัน Bio by ครูว่านเอาไว้ในมือถือเด็กๆได้เลย เด็กๆสามารถเปิดศึกษาหาความรู้ ดูคลิป ทำกิจกรรม ทำแบบทดสอบ และทำการทดลองแลบเกี่ยวกับเรื่องของการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชได้ตลอดเวลานะคะ เมื่อเรากด Start Photosynthesis ปุ๊บ ก็จะลิงก์เข้าไปที่หน้า Google Site นะคะ ซึ่งถ้าเด็กๆเปิดในมือถือ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือหน้าแรก มาเรียนชีวะไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้คือรูปของครูว่าน หน้าแรกก็จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของวิชาชีววิทยา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 หน่วยการเรียนรู้เรื่องสังเคราะห์ด้วยแสง เป็นแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ มีอยู่ประมาณ 4 แผน ก่อนที่จะเริ่มเรียนก็ขอประวัติข้อมูลเด็กๆนิดนึงนะคะ กรอกข้อมูลลงไปในหน้านี้เลยนะคะ เด็กๆรู้จักหรือเปล่าภาพนี้คือภาพของใครนะ จากนั้นก่อนเริ่มเรียนก็จะมาทำแบบทดสอบ Pre-test ค่ะ ก่อนเรียนนิดนึงนะคะ นักเรียนอยู่ห้องไหน ชื่อสกุลอะไร แล้วก็มีแบบทดสอบให้ทำ แล้วก็มาเริ่มเรียนเนื้อหาตอนที่ 1 หน้าตาเป็นยังไง เป็นแบบนี้ค่ะ ดังนั้นก็มาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างคลอโรพลาสต์นะคะ ก็มีคลิปให้ เรียนคลิปเสร็จปุ๊บ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของกายวิภาคพืช C3 C4 และพืชแค
ก็จะมา ทบทวนโดยใช้เกม Word War นะคะ เนื้อหาต่อไปก็เกี่ยวข้องกับกระบวนการ Light Reaction มีการทำ Quizzes เปรียบเสมือนเกมค่ะที่ทบทวนความรู้เรื่อง Light Reaction แล้วก็มีตอนที่ 3 ตอนที่ 4 ต่อไป เนี่ยค่ะ ซึ่งก็มี lab อยู่ในตอนที่ 5 มีสรุปกระบวนการเรียนรู้ต่างๆ มีแบบทดสอบหลังเรียน แบบประเมินความพึงพอใจแทรกอยู่ข้างในนี้ เด็กๆชอบส่วนไหนไม่ชอบส่วนไหน เด็กๆสามารถประเมินเข้าไปในนี้ได้เลยนะคะ รวมถึงสิ่งที่อยากเปิดให้ดูอีกนิดนึงคือ เราใช้Padlet ค่ะ แอปพลิเคชัน Padlet ตรงนี้ ใส่ลิงก์เข้าไปใน Google Site เมื่อตะกี้ค่ะ จากนั้นเด็กๆก็จะมาตอบลงไปใน Padlet ตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นของเด็กม.5/6 เนาะ ซึ่งเขาได้ทำการ ดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัย ใดบ้างที่มีผลต่อกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ เป็นคลิปสั้นๆ 20 นาที ซึ่งเด็กสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ถ้ายังไม่เข้าใจก็เปิดซ้ำๆ เปิดทวนซ้ำๆหลายๆรอบได้จนกว่าจะเข้าใจ จากนั้นเมื่อเด็กๆดูคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะให้เด็กๆมาสรุปความรู้สั้นๆลงไปใน Padlet ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 5 คอลัมน์ค่ะ คนที่เลขที่1ถึง10 ก็จะมาตอบในนี้เงี้ยค่ะ เลขที่ 11 ถึง 20 ก็จะมาตอบลงไปในคอลัมน์ที่ 2 เนี่ยค่ะ เขาก็จะเซลฟี่ตัวเองกับคลิปวิดีโอว่าเขาได้เรียนจริงๆนะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย จากนั้นก็มาสรุปลงไปใน Padlet ตามแบบนี้เนาะ แล้วแต่บางคนก็ชอบชีวะบ้างไม่ชอบบ้างแตกต่างกันไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ <coughs> ค่ะ